สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบผมในช่อง PNT นะครับ
Da da da, uh, uh, down, down.
โอเคทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำฟาร์มเหล็กนะทุกคน เออ อันนี้คือคืออะไรวะ คืออุปกรณ์นะครับที่ที่ผมเตรียมไว้ เออมีลาวายังหน้ายัง โอเค ไป คนผมเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว เฮ้ย ขี่ม้าไปดิ ตัวนี้ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้เลยทุกคน ตรงนู้นเป็นหมู่บ้านใช่ไหม นี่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  อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ตรงนี้ผมมาร์กไว้แล้ว เออ ทำที่จอดม้า <laughs> ไม่ใช่ดิ มันเป็น เออ เอาให้ม้าอยู่อ่ะ เดี๋ยวม้ามันเดิน เดินมั่ว เก็บของกันก่อน เออ เราเตรียมพื้นที่ก่อนดีกว่าเนาะ แล้วค่อยไปลากชาวบ้าน เป็นบล็อกนี้นะทุกคน คือบล็อกนี้จะเป็นบล็อกศูนย์กลาง โอเค ก็สามารถนำไปทำตามได้เลยนะทุกคน ก็ขุดตรงนี้มาหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ก็จะเป็นห้าคูณห้า ห้าคูณห้าไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ขุดลึกไปเท่าไหร่เนี่ย อืม สัก เอ่อ อันนี้บล็อกหนึ่งแล้วใช่ไหม สอง สาม เออ ไม่ดิ เราต้องขุดไปสักสิบบล็อกอ่ะ เออ เราไม่นับอันนี้นะ ขุดลงไปตั้งแต่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหมือนเขารู้ว่าเราจะทำฟาร์มเหล็ก เขาเลยเอาเหล็กมาให้ นั่นแน่ โอเค ขุดกัน let's go โอ้โหทุกคน ดูดิมีเหล็กเยอะมากขี้เกียจขุดอ่ะโอเคมันขุดลงมาสิบบล็อกนะจากบล็อกด้านบน ก็ขุดไปแบบนี้ อย่างฝั่งละหนึ่งบล็อกนะ นี่ตรงนี้ตรงเป็นเสาเนี่ยไม่ต้องขุดนะ จะขุดก็ได้แต่ถ้าไม่ขุดอ่ะมันจะ เดี๋ยวมันจะงงไงถ้าขุด เราต้องมาเอาของไปก่อนต้องทำอะไรบ้างนะ เอออ๋อเตียง โอเค ทำให้หมดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ วิธีการวางเตียงนะครับทุกคน ดูให้ดีๆนะ นี่เราวางแบบนี้ก่อนนี่ชิดกับแบบนี้เลยใช่ไหม เอ๊ะเรามาฝั่งนี้ ก็วางแบบนี้ให้ แบบเนี้ยเออดูนะ ฝั่งนี้มันจะมีหนึ่งบล็อกใช่ไหม ฝั่งนี้จะชนโอเคแล้วก็มามาเรามาอยู่ตรงนี้ ก็วาง ก็ฝั่งนี้ก็จะชน ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็วาง ฝั่งนี้ก็วางชน มาอยู่ตรงนี้ก็วาง ก็วาง โอเควางครบแล้วก็วางแบบนี้ไปฝั่งไหนก็ได้นะ แต่ว่าให้ให้หัวเตียงไปฝั่งนี้นะ ถ้าไปฝั่งนี้ไอ iron golem เออมันไม่น่าจะเกิดหรอกเพราะว่าเราขุดมาลึก แต่ถ้าเราขุดไม่ลึกอะมันจะมีโอกาสเกิดด้านนอกนะ เพราะมันจะนับจากการโอ้ มันจะการเกิดของ iron golem มันจะเกิดจาก นับจากเอ่อ หัวเตียงอ่ะคือหมายถึง เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ จุดศูนย์กลางหมู่บ้านอ่ะเออมันไม่มีระฆังไง เราไม่ต้องใช้ระฆังนะ เราก็เลยใช้เตียงแทน แทนเป็นเป็นหมู่บ้าน โอเคแล้วก็วางมาแบบนี้ โอ้เราต้องขึ้นไปอีกแล้วมาบอกอาชีพผมจะเอาเป็น farmer นะทุกคน ก็น้ำมาด้วย โอเคจากนั้นเราก็จะผมจะกดแบบนี้นะ แล้วก็ผมจะวางไอ้นี้ปิดไว้ก่อนนะ การลูกชาวบ้านตกไปด้านล่าง อันนี้สำหรับใครไม่ทำก็ได้นะผมแค่ แล้วก็วางบล็อกอาชีพตรงนี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านะฝั่งละห้าแล้วก็มันจะครบยี่สิบพอดีเลย เออแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะสำหรับ เออเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ดิ สำหรับที่ที่แบบ ไว้ เอ็น พี ซี อ่ะ โอ้ยจะมืดอีกแล้วโอเคผมขอไปไปนอนก่อนนะ เฮ้ยทุกคนดูดิ มันมาอีกแล้วว่ะ นี่มันมาครั้งที่สามเลยนะ ก่อนที่ผมอัดคลิปอะที่ผมไปถ่ายพื้นที่ตรงเนี้ย มันก็มาอีกแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมจะไม่ไม่ยุ่งกับมันนะ ขี้เกียจไอ้นี่อ่ะ ขี้เกียจตีเลท ผมจะทำฟาร์มโทเทมเรายังไม่หายเลย มันมาบ่อยเกิน เหมือนมันแค้นเราอ่ะ เออ ขี่ม้าลากลากชาวบ้านกันมา ลากชาวบ้านกัน บ้านหลังนี้มี เออ หลังนี้ติดติดกันเลย อืม จะลากยังไงดี วันนี้ผมมาฟาร์มขนแกะไว้ตรงนี้นะทุกคน อ่ะ แกะค่อนข้างเยอะเลย โอเค เอามาไว้ในคอกก่อนแล้วกัน โอเค ผมก็จะเอา อ๋อ ไม่ได้เอาเรือมาอีก เอาแล้วตัวคราฟก็มี อ๋อ คราฟอันนี้ ไม้พายเหรอ มันคือไอ้ shovel ไม่ใช่เหรอ เอามาทำเป็นไม้พายเรือได้ด้วยเหรอวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย จี เอ็ม ทำไมเขาไม่ทำแยกอ่ะนะ คือแบบคราฟให้แบบคล้ายๆกันก็ได้ คราฟแบบนี้อ่ะ หรือแบบนี้ก็ได้ แต่เป็นแบบ เป็นไม้พายเรือเลยอ่ะ ที่ไม่ใช่แบบ เอ่อ wooden shovel อ่ะ เออ ใช่ไหม คือมัน shovel อะไรมาเอามาเมา เอามาทำที่พายเรือทุกคน เออ ตลกดีนะ บ้านหลังนี้หลังนี้อ่ะ งั้นเราไปหลังนี้ดีกว่า ไปเพื่อน ขึ้นเรือ เออ เอาเร็ว ไอ้นั่นเราไม่ได้เอามาหรอ มาเราไปไหนวะ ลืมเอาไอ้เนี่ยมารีดอ่ะ นี่ไงเรือก็อยู่นี้อ่ะ โอ้โหอะไรของผมเนี่ย ผมจะลากมาทางน้ำแล้วก็พาขึ้นด้านบนนะ พี่เกะไอ้ม้ามันปีนได้เหรอเมื่อกี้ ขี่เรือขี่เรือขี่เรือ จะรับชาวบ้านอีกคนนะ โอเคจอดตรงนี้ ว่าไงพวกพวก ไปทำธุรกิจกับเรานะ ไป ไปหน่อย ไปหน่อย มาสนใจเรา เออเห็นไหม ต้องถอยออกมา เอา เราจะลากทาง อืม ถ้าเราลากทางน้ำ เราไม่ได้ขี่มันนี่ เราต้องห้ามเอา เอาขึ้นน้ำ ไม่งั้นเนี่ย เราจะยกขึ้นมาแล้ว ชุบ โอเค โอเค ลากกันไปยาวๆ let's go เราจะต้องขี่ลงไปเองนะทุกคน ถ้าเราลงไปเองอ่ะ มันจะไม่โดน damage เอ้า หายไปนั้นล่ะ โอเค โอ้โห แบบนี้ตียากนะเนี่ย โอเค ก็มีอาชีพแล้ว เราก็วาง วัดไป เออ ชั้นนี้เป็นชั้นที่ไว้สำหรับให้ iron golem เกิด แต่เดี๋ยวก่อน เราต้องไปเอาอาหาร นี่ผมได้เตรียมมาแล้ว ของเต็มก็อาหารสำหรับที่ผมจะใช้ ขยายพันธุ์ชาวบ้านก็เป็นมันฝรั่งเลย ตรงนี้ก็มีเยอะ โอเค แค่นี้น่าจะพอ แล้วกดตรงนี้ปุ๊บ นี่เราเก็บไปแล้ว ชึบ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  นี่ได้ยินเสียงเขาเก็บเฮ้ยก็รักแล้วทุกคนอันแน่ หวานซะเชียวแน่ เราก็แค่รอ รอให้ เฮ้ย ได้ยินเสียงเด็กแล้ว แน่ อันแน่ ทีทุกคนผมก็จะตกแต่งเป็นถึงไหนผมก็ เอ่อ ขาไปนี้มาเยอะแล้วนะ ทำเป็นในนี้เลยแล้วกัน ไอตกแต่งด้านข้าง เออ เราต้องไปนี้ก่อนไม่ใช่หรอ ทำจุด เออ เก็บ เก็บเหล็กอะ แล้วก็มาตกแต่งทีหลัง อืม ผมจะทำไปฝั่งไหนดี ฝั่งนี้แล้วกัน ก็วิธีการทำ ทำยังไงวะ กดตรงนี้ เฮ้ย อืม เฮ้ย กดเป็นห้อง นี้ก็ทำเป็นวางกล่อง เออ กล่องอยู่นี่ วางกล่องไปสอง โอ้โน เอาเรามีน้ำ นี่ กดไปก่อนแล้วกัน copper ล่ะ โอ้โห ไม่ได้เอา copper มาอีก เอาวาง copper ไปที่กล่อง แล้วก็ตรงนี้ก็เราจะวาง แบบนี้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น deepslate นี้ เราจะวาง ขุดอันนี้ไปก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ย แมวเกิดโอ้ตกใจหมดเลย เราจะต้องทำปุ่มมาหนึ่งสอง วางตรงนี้ ตรงนี้ แล้วผมก็จะทำเป็น เป็น อันเนี้ย อะไรนะแบบ ไว้เจ้าเหมียว นี่ตรงนี้เลย ก็วางลาวา ตรงนี้โอเคลาวาไม่ไหล โอเคทุกคนก่อนที่ผมจะเอ้ยเดี๋ยวผมต้องเก็บลาวาก่อนดีกว่านะ ผมจะต้องตกแต่งด้านข้างก่อนโอเค ไปดูกัน let's go เราก็จะต้องขุดไปตรงนี้ เฮ้ย เจ้าเหมียว เฮ้ย โดนเจ้าแมวเพิ่มเลย เฮ้ยเจ้าแมวนี่เราไปเลี้ยงดีกว่าไหม น่าสนนะเออไปเลี้ยงดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนั่นแมวด้านในเออขอทำไดลิงก่อนนะ จะได้ขึ้นตรงเนี้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย ก็ลูกชาวบ้าน ลงมาเฮ้ยอะไรเนี่ยคือพวกนี้ขุดไม่ได้ก็ขุดไปเหมือนเหมือนกัน อืมหลีบอยู่ไหนวะ จะลากแมวขึ้นด้านบน เฮ้ยเราต้องให้ให้ปลามันกินก่อนไม่ใช่เหรอ มันกินปลานี้ไหม ปลาสุกมันไม่กินหรอ ต้องไปเอาปลาดิบก่อนอ๋อ ไอ้ หลีดที่เราลากชาวบ้านอ่ะอ๋อไปเก็บแล้ว เออว่ะเมื่อกี้ไงโอเคเราไปเอา มาแล้วก็ เอาปลาไป ด้วยปลาปลาอยู่ไหนวะ นี่ เออที่ผมตั้งเป็นจุดอะเนมแท็กผมเยอะ คือไม่ใช่แบบว่าขิงอะไรนะ คือแบบอยากให้ ท่านผู้ชมอะ ตั้งชื่อให้แมวด้วยนะ ชื่อม้าไม่รู้มีคนตั้งชื่อให้หรือยังม้า เออ ชื่อแมวก็คอมเมนต์เอ้า แมว respawn เออไม่เป็นไรนะเราตัวใหม่แต่ผมรอ เดี๋ยว ตักน้ำไว้ก่อนนี่ทุกคน เออ <laughs> ซอมบี้ฮีโร่บาย ขวานผมเป็นสมัยสี่แล้วนะ ดูเฉาะ skeleton ทีเดียวแตก สวัสดีผีฮีโร่บาย ผมมีรุด เกือบ ทุกคน ผมจะเอาแผ่นเสียง นี่ ดูสิ เฮ้ยได้แผ่นเสียง โอ้โหแผ่นเสียงแตก เฮ้ยนั่นไง creeper อีกตัวหนึ่งตีมันไปทีนึงก่อนนะ จะได้เลือดน้อยเพิ่ม skill ยิง เออ เฉย เอ้า นั่นคีตัวอะไรเอ้า พอดีชุดเกราะผมโหดนะครับอืม skeleton ยิงก็แค่แต่มันกระเด็นอ่ะเราต้องมีชุด netherite แล้วปะจะได้ไม่ต้องกระเด็นดูดิกระเด็นโคตรไกลอ่ะ ดูดิกระเด็นสองบล็อกเลยอย่างกับ พี วี พี พี วี พี ยังไม่กระเด็นเท่านี้อ่ะ เฮ้ยทุกคน อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอะไรวะ โดนอะไรเนี่ย เฮ้ย ครั้งเดียวได้มาดี creeper มาดี creeper เฮ้ย ทำไมมันมันมันเข้ามาใกล้แมวมันไม่อันนี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยดูนะ คือมันใกล้มากเลยนะเนี่ยกี่บล็อกเอง โอเคมาเนี่ยเมียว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  เร็ว มันล่อล่อสเกลมาดีกว่า ปึ๊บ เช้าแล้วสเกลสองตัวมาดิ โดน เฮ้ยมันโดนแค่ครั้งเดียวนี่จะเช้าแล้วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย เช้าแล้ว ที่ได้เลย เกลเบานะ เฮ้ย เฮ้ยสวย สัก ได้เป็นเสียงมาเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเราต้องไปเปิดฟังได้ไหม เฮ้ย <laughs> แมวติดจรวด มาอย่างไว <laughs> มาหน้าบ้านดีกว่ามา เจ้าเหมียว เจ้าชื่ออะไร เฮ้ยมันนั่งเองเลยเหรออ๋อนี่เป็นการผสมผสมพันธุ์ เออเราต้องเอา diamond มาหนึ่งเอาเราไปเก็บก่อน diamond หนึ่งเม็ดมี achievement ด้วยไม่ใช่เหรอนี่ไง ไปกัน เฮ้ยเป็นเพลงเลยเหรอ เออบางอันแบบฟังไม่ได้อ่ะ อ่าเปลี่ยนแผ่นเปลี่ยนแผ่น อันนี้ฟังไม่ได้ใช่ไหม อ่า เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย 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 เสียงอะไรอะทุกคน เสียงใครวะ เชี่ยน่ากลัวจริงนะเนี่ย ดูดิ เสียงโคตรน่ากลัว อ้าวจบแล้วไอ้เสียงโคตรน่ากลัว เค เอฟ เค ดีกว่า เฮ้ยทุกคนในรุ่นโกเลมเกิดแล้ว
Wow.
ไป ผมก็คิดว่าไมรอนโกเลมไม่เกิด นี่ได้เหล็กแล้ว ขึ้นยังไงวะเนี่ย มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ที่มีแมวอยู่ในนี้ด้วยลูกแมวอ่ะ โอ้ได้สี่เลยเหรอ โอเค โอเคทุกคนก็งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไปเจอกันคลิปใหม่ในในคลิปหน้าใน อี พี ที่เจ็ดนะครับ โอเคผมคิดว่าเราน่าจะได้ใกล้จะไปตีมังกรกันแล้วทุกคน เย้รอติดตามเลยนะครับ ผมก็คิดว่ามันใกล้จะถึงเวลาแล้ว โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปเจอคลิปใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้บาย ขอบคุณครับ
Da da da, uh, uh, down, down. Down, down.